หันมานี่ดิ ใส่เพื่ออะไร
ไม่ใส่ก็ได้
ปุ่มเลยวะ Loading <gasps> จำได้มันต้องหาทางเข้า นี่ไง
เป็นเปิดไม่ได้เลย
จะเข้าไปยังไงล่ะเนี่ย นี่ไง ปีนขึ้น เข้าไปดิ นี่ไงปุ่ม เปิดเข้าไปดิ
ไม่ปกโอน
เปิดเข้าไปดิ ผมเป็นตากล้อง ที่นี่มันเก่าแล้วอะ ไม่มีใครอยู่ ต้องดูรอบๆ แล้วล่ะ
เอ้ยมีกล่องมีกล่องมีกล่องเปิดดูโอ้โหนอนมีกล่องเอานมมาด้วย
เพิ่มแสงแป๊บ อุ้ย นึกว่าทุบได้ เขาบอกห้ามวิ่ง อยู่ในนี้ ห้ามวิ่งในห้องโถง
ทำไม
มันคือโรงแรมเปล่าวะ
ตรงนี้สว่างโอ้ยสบาย
เฮ้ย กล่องมีแผ่นเสียง มีหนังสือกับเยแมงมุม ชิบหายแล้วกู
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครร้องวะเหมือนเสียงหมาเห่า
เฮ้ย ผู้หาย
ขึ้นชั้นสองเลย
ชั้นล่างสำรวจไม่หมดเลย
บอกห้องนั้นไม่มีหรอกปะ
นำหน้าเลย
อุ้ยกองกองกองไม่มีเลย
โอ้เชิตกูเดินไปดิ
หัวเราะใส่กูแล้วทางยาวอ่ะเฮียไปเลยตากล้อง
โหโคตรมืดเลยวะ ห้องนี้ห้องอะไรวะ
เฮ้ยมันห้องต่อนี่หว่าเฮีย
เอ้ย ห้องกินข้าววะ
อืม
ทุบแม่งเลย
โว้
เหยียบด้วย เหยียบด้วย
เข้าไปดิยกห้องนี้ไม่น่าเข้าอ่ะยกข้อนี้จากนี่
ซิลล่า
น่าจะ
มีเนื้อคน
เฮ้ยมีสมุดกับอะไรไม่รู้เนี่ย กับเลือด
เฮ้ย มีโน้ต มีโน้ต กับช็อกไอสัตว์ ช็อกสีแดง
มีช็อกด้วยยก ฮัลโหล ไปได้ไหมเนี่ย ห้องสมุดห้องอะไร
เฮ้ย มีบันไดวะ อ่านนี่แป๊บเพื่อน
อะไรนะเลเซอร์
Yes sir
ป่ะ ไงนี่เฮ้ย
ก็เคเรื่องราวมันบอกให้เอาชอล์กอันนี้ไปใส่วงกลมนี่ไง
อืม ก๊อกน้ำ ยกกินเค้กขุดเค้กมากิน เอ้า
แค่กดมันก็กิน
ไม่มันยังไม่หิวไง
เอา
ป้าไปชั้นสอง
ใครโดนลากไปแดกวะ
น่าจะพี่ภพนะ ห้องน้ำโอ้ยอะไรเนี่ยมันเขียนว่าไง
มันเขียนว่าสระน้ำไม่ใช่ห้องน้ำ
เอาบอก
ตาย Help me
เข้าไปดิ เข้าไป
อุ้ยตกใจหมด
เข้าไป เข้าไป
วู้ฮู้
รีบเข้าไปเออ
The back room ลงไปเล่นน้ำดิไอ้ฟู แต่ลงแล้วน่าจะขึ้นไม่ได้ อ๋อได้อยู่ เฮ้ยรอยตีน
นี่ไงที่วางเนี่ยมัน อืม อืม
มีแต่เสียง มีบันได ทางลงด้วย
เฮ้ย
Basement แปลว่าอะไรวะ ใต้ดินมั้ง ภาพอะไรวะเนี่ย ดีโอ
อะไรดูไม่ออก
นั่นแหละ อันนี้อะไรเนี่ย นอนแป๊บง่วง
กดอะไรวะ
ด้านซ้าย
ต้องกดอะไรไม่ขวา คนอ่ะโอ้ไม่
เอ้ยไปเรียนไปกาก
เรื่องอะไรวะ
เอาเรียกว่าเรียนเรื่องอาโมกุส เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะซอส
กูนี่ขี้เกียจเลยว่ะ
โอ้ย
ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู
เฮ้ยกูจะตาย
ปล่อยกู
กูจะตาย
ปล่อยกู
กูจะตาย
ห้องเรียนอีกแล้ว มีกล่องอีกแล้วด้วย
ไปดูกล่องดิ
ไม่มี
ไม่มีก็ออกครับ ห้องสมุด
มันเอาแล้วนะห้องสมุดอะ มันโอ้โหวาดรูปสวยมาก
เฮ้ย ทำไม
ห้องอะไรห้องประชุมเหรอ
ห้องนอนคุณครู เฮ้ย มารอนมารอน
อืม
ตื่นมาเป็นตอนเช้าทำไงเนี่ย เฮ้ย มันล็อกไว้ตอนค่ำว่ะ ตื่นมาก็ยังอันนี้
อยากให้มันเป็นตอนเช้ามากกว่า หมดมืดโอ้ไม่มีทางไปต่อนี่มีแต่ห้องสมุด
วัดเตอร์ครับหน้าผี ภูอยู่ไหน ว้าว
อะไร
เจอผี
โอ้สว่างเลย เออสว่าง
ขีดละ มันเหลือสุดท้ายแล้ว มีเสียงอะไรด้วย มีเสียงอะไรก็เข้ามา What เสียงพูดทำไมเป็นเสียงนี้ <laughs>
ท็อตล่ะ
ฮะ
ท็อต
พัดเพื่อมันก็เป็นสนุกเจ
โอ้โหมันมองไม่เห็น
นี่ไงห้องอะไรเนี่ย ยังไม่เคยเข้าเลย
ไม่
เฮ้ย จอ จอ ภูมาดูจอ
โอ้ยเดี๋ยวปอยก็มี
ถุย
สีน้ำปกจะตุ
โอ้ บอกภูเด้งบาย
อะไรวะ เห็นแล้วโอ้โห
พูดถึงโอ้โห ไม่มีอะไรเลย
มันมีคนไห้อะเธอ
หรอ
เออ นี่ไงคนไห้ เจอคนไห้แล้ว
ใครวะ Hello
วัด
มีกุญแจ
อ้าว อ่ะ
เดี๋ยวกูเปิดให้ไอ้สัส
หลังบ้านใช่ไหม
ไหนวะ
เป็นกระต๊อบน้อยๆนี่ทางเข้า
อุ้ย
เฮ้ยนี่ไงวงกลม
ฉีดแม่งเลย แล้วไงต่อ
โอ้ฉี
You did it thank you ฉันเป็นอิสระแล้ว เจอกันที่หน้าประตู
ในหน้าประตู
หน้าทางเข้า ก่อนอื่นมึงเอาบัฟวิ่งช้าให้กูก่อนเถอะไอสัตว์ทรมานมากเลย เอาติดอีก ไหม
วะ กูโดนอะไร ตายเลยเงี้ย
เอากูก็โดน
คืออะไรวะ แล้วเสือกกลับมาห้องนี้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหน มันมีเรื่องเรื่องให้อ่านอยู่ Map by Remo อุ๊ย แป๊บแป๊บมันมีเรื่องให้อ่าน มันแปลงร่างเป็นอลิส สรุปเราก็โดนฆ่าอยู่ดี
ไอ้ลิ้ว
บรา
จบแล้วเหรอ
แล้วจะให้กูไปยังไง ดีนะกู เสกมาครับเยอะ กดปุ่มดี
เอาเหรอ
เออ กูรู้สึกว่ามันคุ้นว่ะ <laughs> คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ เป็นแมปผีแมปแรกของเรา อะไร
แล้วกูบอกกูไม่อัดคลิปเอ้ยทำทำให้กูเป็นอมตะดิ อยากเสกของ
ไม่ให้
เอาเถอะนะ
ก็ครั้งหน้าอาจจะเป็นแบบผีเหมือนกัน แต่ว่าขอหาน่ากลัวน่ากลัวหน่อย ก็อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ ไปละ